พี่น้องเรามีมหาสนิทด้วยนะครับวันนี้ขอพระเจ้าสถิตกับเราเรา อธิษฐานกับพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าวันนี้ขอพระองค์ขอบพระคุณพระองค์สำหรับมหาสนิทที่พระองค์ทรงโปรดตั้งไว้สำหรับเราทั้งหลายและขอพระองค์ทรงโปรดชำระหัวใจของเราในการที่จะ รับมหาสนิทนี้พระองค์เจ้าข้าให้พระองค์ทรงโปรดอวยพร เราทั้งหลายทุกคนที่จะรับมหาสนิทนี้ด้วยการหัวใจที่บริสุทธิ์ที่ถวายแด่พระเจ้า ขอพระเจ้าทรงสถิตกับเราทั้งหลายในการ รับมหาสนิทนี้ในเวลานี้เราจะขอบพระคุณพระองค์ด้วยการร้องบทเพลงที่พระเจ้าทรงสถิตกับเราทั้งหลายขอพระเจ้าเมตตาในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระคริสต์เป็นเจ้าชีวิตของข้า ทรงเป็นสง่าราศี อย่า มงกุฎนาง โปรดนำไปถึงกางเขน อย่าให้ข้าลืมความ อย่าให้ข้าลืมความทรมาน อย่าให้ข้าลืมความรักอ่อนหวาน โปรดนำไปถึงกางเขน พระคริสต์เป็นเจ้าชีวิตของข้า ทรงเป็นสง่าราศี อย่าให้ข้าลืมเรื่องมงกุฎนาง โปรดนำไปถึงกางเขน เราทั้งหลายขอบพระคุณพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงตั้งไว้กับเราทุกคนพระเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับการ ทรงสถิตของพระองค์ที่พระองค์ทรงตายเพื่อเราบนไม้กางเขนพระเจ้า วันนี้เราทั้งหลายเข้ามาแสวงหาพระองค์ เราทั้งหลายเป็นคนบาปพระองค์เจ้าข้าแต่เราเชื่อพระองค์ว่าโดยพระโลหิตของพระองค์นั้นทำให้เราทั้งหลายเป็นคนชอบธรรม สะอาดบริสุทธิ์ในสายพระเนตรของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตกับเราทุกคนพระเจ้าที่เราทั้งหลายนั้นจะได้รับความรอดที่มาจากพระเจ้าและพระองค์จะทรงโปรดปกป้องคุ้มครองและดูแลชีวิตของเราทั้งหลายไว้ในพระคุณของพระองค์ วันนี้เราทั้งหลายจึงเข้ามา ร่วมกันเพื่อที่จะระลึกถึง พิธีมหาสนิทที่พระองค์ทรงตั้งไว้ เพื่อเราทั้งหลายนั้นจะได้รับความรอดและสัมพันธ์สนิทกับพระองค์ในเวลานี้ เพราะว่าเรื่องซึ่งข้าพเจ้าได้มอบไว้กับท่านทั้งหลายแล้วนั้นข้าพเจ้าได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้าคือในคืนที่เขาอายัดพระเยซูคริสต์เจ้านั้นพระองค์ทรงหยิบขนมปังครั้นขอบพระคุณและพระองค์จึงทรงหักและตรัสว่านี่เป็นกายของเราซึ่งมอบให้แก่ท่านทั้งหลายจงกระทำอย่างนี้เพื่อเป็นที่ระลึกถึงเราขนมปังที่อยู่ในมือของเราเราระลึกถึงพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงแตกหักบนไม้กางเขนและวันนี้เราเชื่อว่าพระองค์ทรงแตกหักบนไม้กางเขนเพื่อเราทั้งหลายจะได้รับความรอดเราจึงรับอย่างมีความหมายด้วยกันเชิญพี่น้องรับด้วยกันครับและพระเยซูคริสต์จึงทรงหยิบถ้วยน้ำองุ่นขึ้นมาด้วยอาการเดียวกันและตรัสว่าถ้วยนี้คือพันธสัญญาใหม่โดยโลหิตของเราเมื่อท่านทั้งหลายดื่มจากถ้วยนี้เวลาใดท่านก็ประกาศการวายพระชนม์ของเราขอเราทั้งหลายนี้จะดื่มน้ำองุ่นนี้ที่เราระลึกถึงพระโลหิตของพระเยซูที่พระองค์ทรงหลั่งจากกางเขนเพื่อชำระความบาปผิดในชีวิตของเราด้วยความเชื่อวันนี้เราทั้งหลายจึงรับร่วมกันอย่างมีความหมายและเรารับแล้วเรารู้ว่าพระองค์จะทรงสถิตอยู่กับเราและชำระเราให้สะอาดบริสุทธิ์เป็นที่พอพระทัยพระองค์เมื่อท่านทั้งหลายกินขนมปังและดื่มน้ำองุ่นแล้วท่านก็ประกาศการวายพระชนม์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าและเราทั้งหลายรอคอยจนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาด้วยความเชื่อเราจึงอธิษฐานกับพระองค์ในนามพระเยซูว่าขอให้เราทั้งหลายนั้นที่จะวางใจและวางภาระของเราไว้ในพระเยซูคริสต์ในพระเจ้าและเราทั้งหลายนั้นจะจำเริญขึ้นไปด้วยความรักของพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเราทั้งหลายเพื่อให้คริสตจักรของพระองค์นั้นจำเริญขึ้นผ่านชีวิตของเราทุกๆคนในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเราทั้งหลายจึงสรรเสริญพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเราตบมือให้กับพระเจ้าของเราด้วยกันครับเราร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าอวยพรด้วยกันครับสรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพรสรรเสริญพระเจ้าเหล่าประชากรสรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตรสรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์อาเมนขอเจ้าอวยพรครับอาทิตย์หน้าไปอาทิตย์หน้าหน้าไปตามตามพี่น้องกลับมาโบสถ์ด้วยนะ
ขนมเด้อบอกพี่น้องขนม
ขนมด้วยค่ะ
ขนมปังขนมมาแต่อันทลา
เออขอบคุณขนมปังสำหรับมาจากกันทรลักษ์นะครับอ่า อร่อยมากครับผมชิมแล้ว อาทิตย์หน้าเราจะมีการจัดวันเด็กด้วยนะพี่น้องถ้าเกิดมีใคร สามารถที่จะชวนเด็กๆมาได้ก็ดี พอดีมีมีลูกชิ้นอีกห้ากิโลข้าพเจ้าไปเจอแล้วครับยังไม่ได้ทำ จะเอามาต้ม กินด้วยกัน